คือต่อเมืองน่ะตอนนี้มันเป็นเมืองเก่า
อืมเป็นเมืองเก่าล่ะ
เป็นเมืองเก่าแต่บนโรงเรียนเนี่ยเปิ่นมีคูเมืองเนี่ยเจ้ามีรั้วหัวเป็นกำแพงอิฐรอบคูเมืองเนี่ยเจ้า
อืมอืม
อ่าแล้วสมัยตะเมือนกับมีประมาณมีเจ้าเมืองแบบน่าจะเป็นเมืองเล็กๆเนาะเป็นห้องเจ้าปอสอยเนี่ยเจ้าเปิ่นก็เลยแปลงศาลไว้ให้ น้องไปเงียบมันจากในศาลน้องก็เอามันมาขังไว้นี่ แล้วตอนแรกอะน้องกำลังจะหาบ้านให้มัน คือคนแบบพ่อน้องมีหลายตัวแล้วไงก็เลยว่าขังไว้นี่ก่อนทีเนี้ยแม่แม่คืนแม่นอนตอนกลางคืนน่ะ แม่เห็นเป็นดวงไฟสีเขียวอะแล้วมาอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ย
อืม
เพราะว่าแม่อยู่ตรงนี้ไงแล้วก็ขังแมวไว้ตรงเนี้ยสองสามคืนแรกอะ
อืม
แม่เห็นดวงไฟสีเขียวแวบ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 มาแล้วก็แวบแวบแวบก็มายึดมายุดอยู่ตีหน้าต่างนี่เองอะแม่ก็เลยว่าปีสงสัยเปิ่นคล้ายๆแบบ มันมายื้อดูอีแน่เหมือนกับว่าเป็นแมวเจ้าของเจ้าปอหรือเปล่าอีแน่เออน้องก็เลยว่าอันเขาเก็บไว้แห่หนอเขามาเอาไปให้คนอื่นมาหน่อยเนี่ยน้องเก็บก็เลยเก็บไว้เนี่ยค่ะ
อืม
มีคนมาถามซื้ออยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่น้องก็ว่า
อืม
ไม่อยากจะให้มันไปอยู่ที่อื่นนี่แน่เอ็นดูมันนี่แน่
อืม
ก็เลยว่าเอามันไว้ในบ้านแล้วมันมาทุกข์
ได้กี่วันกี่เดือนแล้วอยู่เนี่ย
มาอยู่นี่สองสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้ว
เจ้าแต่เก็บมาเป็นลูกแมวตัวน้อยนะ
อ๋ออันก็ประมาณอายุสองปีกว่าเนาะ
ค่ะประมาณนี้
แล้วก็มีหลังจากเลี้ยงทำให้อะไรกิจการรุ่งเรืองอะไร
เออกับประมาณนั้นแต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อเนาะ
ทำให้ อืมอืมอืม
เจ้าคุณแบบ
อืม
สองตัว
โอ้ใจเมตตามากเมตตา
ได้หมดหมูนี่คือคุณคนหมดเจ้ามีตัวเดียวนะที่ว่าคุณคน